ก็สวัสดีครับผมนนท์ ธนนท์ครับ ความรู้สึกเหรอฮะจริงๆต้องบอกว่าเป็นภาพที่ยังแบบว่าเรายังจำได้เลย ซึ่งมันเป็นอะไรที่สนุกมากครับเป็นประสบการณ์ไปจีนครั้งแรก ไปร้องเพลงที่นั่นครั้งแรก ร้องเพลงจีนครั้งแรก แล้วก็เจอกับแฟนๆชาวจีนครั้งแรกแฟนๆที่นู่นเป็นไง น่ารักน่ารักมากครับเขาแบบว่าแสดงออกชัดเจนมีการเขียนการ์ดให้เราอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งก็รู้สึกว่าประทับใจเพราะว่าโดยส่วนตัวเราเองเราไม่คิดว่าเราจะมีแฟนๆอยู่ที่ประเทศจีนอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วไปที่นู่นนี่คือเราได้เจอกับศิลปินที่มาจากประเทศอื่นๆด้วย
ใช่ครับใช่
ได้พูดคุยแล้วก็มีความแลกความเห็นพูดคุยยังไงกันบ้าง
ก็จะพูดคุยเป็นอังกฤษครับแต่ก็จะมีหลายๆชาติที่เขาอาจจะพูดอังกฤษไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราเป็นประเทศที่เรียกได้ว่าเป็นเหมือนเด็กเข้ากลางเทอมอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อนก็จะรู้จักกันหมดแล้วก็ที่เราสนิทก็จะเป็นสิงคโปร์ Cambodia อะไรอย่างเงี้ยครับใช่
แล้วแฟนคลับ จากจีนเยอะขึ้นไหมคะ
จากจีนเยอะขึ้นไหมเอาไอ้ตรงเนี้ยไม่ทราบแต่ตอนแรกอะเราคิดว่าเราไม่มีเลยอะไรเงี้ยครับก็มีแบบว่าคนไป standby ที่ airport ไปรออยู่ที่โรงแรมอะไรเงี้ยครับซึ่งเรารู้สึกว่าประทับใจเขาเอารูปเราแบบสมัยแบบ แข่งเสร็จใหม่ๆอะไรเงี้ยครับซึ่งเรารู้สึกว่าประทับใจมากเขาติดตามเรามานานมากมีคนที่ไปรอที่โรงแรมครับแล้วก็เขาเหมือนชอบตั้งแต่เราประกวดเลยครับแล้วก็หายไปช่วงหนึ่งอะไรเงี้ยครับเขาก็ตอนแรกเขาเจอเราแล้วเขาจำไม่ได้
ค่ะ
เลยครับก็แบบ ค่อนข้างจะไม่รู้จะตอบยังไงอะไรครับแต่ก็เหมือนกับว่าเขาก็ชมว่าแบบหล่อขึ้นนะหล่อขึ้นนะอะไรครับซึ่งก็ดีใจดีใจครับ fit and firm ยังไงเหรอฮะจริงๆไม่ค่อยได้ทำอะไรกับตัวเองครับจะ มีแม่ครับมีแม่คอยดูแลอะไรครับแต่อีกอย่างหนึ่งคือเราพอเรามาทำงานตรงนี้เนี่ยมันไม่ค่อยโดนเรื่องของแดดอะไรอย่างเงี้ยครับบวกกับสมัยก่อนตอนนั้นเลยเราเป็นนักกีฬาอะไรด้วยครับไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองก็เหมือนกับว่าดูแลตัวเองเท่าที่ทำได้แต่ก็ไม่ได้แบบมากขนาดนั้น
พูดถึงโปรเจกต์เพลงนิดนึงตอนนี้เห็นปล่อยซิงเกิลแบบเล็กๆน้อยๆให้ฟังมามันคืออะไรยังไงบ้าง
อา อา มันคืออะไรยังไงเป็นโปรเจกต์พิเศษที่ทางค่ายทำออกมาครับใช่เราก็เหมือนกับว่าได้มีส่วนร่วมด้วยอะไรเงี้ยครับกับโปรเจกต์นี้ก็เป็นเพลงที่ทำเป็น เป็นมีลูกทุ่งมีกลิ่นนิดๆอะไรครับแต่ก็ยังเป็นมีบลูส์ด้วยเป็น special project ไม่ได้เป็นซิงเกิลของเราเองจะมีหลายเพลงครับมีประมาณ 3-4-5 เพลงได้ครับในชุดนี้ก็จะปล่อยเป็นชุดกันไปเลยอะไรครับแต่จะปล่อยไล่ๆกันก็นอกจากผมก็ยังมีศิลปินอีกหลายคนที่เข้ามาร่วมด้วยรวมไปถึงเบื้องหลังก็มีแบบพี่ๆหลายๆคนมาร่วมอะไรเงี้ยครับเบื้องหลังนี่ก็จะเป็นพี่เล็กทีโบนครับมีพี่โอซีเปียเบื้องหน้าก็จะเป็นพี่ปออันนบ หรือว่ารวมไปถึงอีกหลายๆคนครับซีรีส์ลูกทุ่งไหมไม่ได้เป็นขนาดนั้นครับไม่ได้เป็นขนาดนั้นแต่มีเหมือนกับว่ามีกลิ่นนิดนึงอะไรครับก็เหมือนกับว่าค่ายต้องการจะทำออกมาเพื่อที่จะขอบคุณทุกๆคนเลยที่ติดตามกันมาเลยครับเราก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในนี้กุมภาครับ11กุมภานี้ก็จะเป็นภาพยนตร์ครับเข้าฉายแล้วครับกับลูกทุ่งซิกเนเจอร์ครับผมในบทรับบทเป็นยังไงบ้างเป็นตัวละครชื่อหนึ่งครับซึ่งก็เป็นอะไรที่ยากมากสำหรับบทแรกต้องบอกว่าเป็นการแสดงครั้งแรกหลายๆคนอาจจะเห็นผมก่อนหน้านี้ก็คือซิดซีรีส์ใช่ไหมฮะอีกเรื่องหนึ่งซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องที่2ครับเรื่องนี้ก็จะถ่ายกันตั้งแต่ปี57ก็อาจจะมีแบบเกรงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากให้แบบว่า เข้าใจนิดนึงเลยครับเราเองตอนนั้นก็ยังแบบไม่เก่งมากเลยไงครับแต่ก็เป็นเรื่องแรกครับที่ทุกคนจะได้ชมกันภาพยนตร์ครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับก็สำหรับผลงานผมตอนนี้นะครับก็มีทั้งภาพยนตร์นะครับ เพลงนะครับแล้วก็รวมไปถึง กิจกรรมต่างๆนะครับเดินแบบที่ต่างประเทศอะไรเงี้ยครับก็อยากจะให้ฝากติดตามมันครับเข้าไปได้เลยครับที่ Instagram ของผมครับ tanon916 ครับผมทำอะไรอยู่ที่ไหนจะรายงานที่นั่นครับผม